สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากตอนนี้เป็นโควิดระบาดรอบ3นะคะ ป้าตุ้ยก็เลยต้องอยู่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีเวลาว่างมากพอที่จะนั่งสังเกตพฤติกรรมปลากัดนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ป้าตุ้ยเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนเป็นเซียนแล้ว ป้าตุ้ยขอแนะนำให้เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปชมพร้อมๆกัน ตัวผู้ตัวนี้ขยันมากเลยนะคะ ดูสิ ก่อวอร์ดสวยเลยอ่ะ แต่ว่า2วันแล้ว ตัวเมียไม่ยอม หนีไปไหนแล้วไม่รู้ อันนี้คือตัวผู้ โห ดูดิ สงสัยป้าต้องเก็บตัวเมียขึ้นแล้วล่ะ สงสาร ตัวผู้เป็นไทเกอร์นะคะ เห็นไหม ส่วนตัวเมียเป็นสีอย่างนี้ สวยมาก เดี๋ยวป้าเก็บให้ดูดีกว่า นี่เป็นตัวเมียนะคะ ที่เราเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี้ เนี่ยสีเขาใกล้เคียงกัน สีออกโทนเหลืองๆส้มๆเนาะ ป้าตุ้ยก็เลยอยากให้เขาได้ลูก ไม่รู้ว่าลูกจะออกมาแบบไหน แต่ว่า รู้สึกว่าตัวเมีย หางมีแหว่งแล้วอะ ป้าตุ้ยก็เลยสงสารเอาขึ้นดีกว่า ทิ้งเขาไว้ด้วยกัน2คืนแล้วค่ะ ตัวเมียก็เล็กกว่าตัวผู้นะ แต่ทำไมตัวนี้ไม่ยอมไม่รู้ สงสัยเขาอาจจะไม่พร้อม ตอนนี้ป้ามีตัวเมียเหลืออีกไม่กี่ตัว คือตอนนี้ป้าตุ้ยแทบจะไม่มีปลากัดเลย อันนี้นะคะ ก็เป็นตัวเมียเหมือนกัน อันนี้คือถ่ายสดอะไม่มีการแบบว่าไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลย ไม่โชว์ตัวซะงั้น นี่ก็ใช่นะคะ ตัวเมีย เอาตัวไหนดีเนาะไปลงกับเจ้าไทเกอร์ตัวเมื่อสักครู่ อันนี้ก็เป็นโทนน้ำเงินนะคะ ไม่ใช่น้ำเงินสิ โทนเขียว เขียวๆขาวๆ อ้วนกลมสั้นเลยอะ ป้าตุ้ยเลี้ยงดีเกินไปหรือเปล่า ส่วนอันนี้ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ให้ลูกเลย แต่ก็เก็บไว้อะนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่เอาขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ก็ให้ยาแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่ป้าจะเอาลงไป ให้อยู่กับเจ้าไทเกอร์ ตัวนี้คือตัวที่เล็กที่สุด ป้าชอบตัวนี้อ่ะ สีแดงไม่มีลายอะไรเลย เพราะเล่นๆนะไม่ได้สนใจว่าจะต้องแบบว่าสวยขนาดไหน คือตอนนี้โควิดอ่ะ ป้าทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว วันนี้คือสงกรานต์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 17 เมื่อวานหวยออก ซื้อลอตเตอรี่ไปตั้ง7ใบ <laughs> ไม่ถูกสักใบเลย นี่นะคะ ตอนนี้เย็นมากแล้วเนาะ 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ อ่ะ ป้าตุ้ยก็จะเอาเขามาปล่อย กับพ่อที่เป็นไทเกอร์เนาะ น่าจะเป็นบ่อนี้ อ้าว นี่ใช้สูตรลุงอานะคะ ปล่อยเขาในช่วงเย็น แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดู อันนี้ทุ่มหนึ่งนะคะ ป้าตุ้ยแอบมาดู เขายังแยกกันอยู่เนาะ ตัวผู้ไปไหนอะ ตัวผู้อยู่นี่ ก็โอเคนะคะ ดูเขาแบบว่าไม่ได้กลัวกัน ไม่ได้หนีเหมือนตัวแรกเนาะ ตัวนี้น่าจะ work อ๋อหอยดูเขาผ่อนคลาย นี่คือการเกี้ยวพาราสี ไม่ได้อายป้าตุ้ยแต่อย่างใด อ๋อนางเล่นตัว มีเล่นตัวนิดหน่อย เดี๋ยวจะเสียราคา แต่เดี๋ยวนะ วอร์ดตัวผู้หายไปไหนอะ ไม่ทำวอร์ดเหรอ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูใหม่ดีไหมคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เที่ยงค่ะ โอ้ย เขายอมค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ได้ไข่แล้ว กำลังรัดกันเลยอ่ะ เห็นไหม เพื่อนๆคะ นี่คือตัวอย่างของความผิดพลาดเนาะ ก็คือป้าตุ้ยอยากได้ภาพมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ในขณะที่เขากำลังรัดกันหรือผสมพันธุ์กันเนี่ยนะคะ ป้าตุ้ยก็เลยเอากล้องอะค่ะลงไปวางใต้น้ำเนาะ มันคือการกวนเขาจัดๆเลยอะค่ะ ผลที่ได้ก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ เขาย้ายวอร์ดหนีค่ะเพื่อนๆ จากตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นว่ามันอยู่ตรงวอร์ดของเขาอะนะคะ มันจะอยู่ตรงฟางใช่ไหม ปรากฏว่าเขาก็มาคาบออกไป คาบออกไปเนาะ คาบไข่อะค่ะออกไป แล้วก็ตัวผู้ก็จะไปอยู่ซ้ายมือของภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ส่วนตัวเมียก็จะอยู่ทางขวามือแยกกันชัดเจน ป้าตุ้ยก็เลยสันนิษฐานว่าตอนนี้เขาหยุดไข่แล้ว แต่ว่าในที่สุดแล้วป้าตุ้ยไม่เห็นลูกของเขาค่ะ ก็คือพยายามดูแล้วดูอีกหลายวันนะคะ แปลว่าเราเสียไข่ กลุ่มนั้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาคอกนี้นะคะ อายุ1เดือนแล้ว ป้าตุ้ยให้เขายังไม่ได้เอาพ่อเขาขึ้น เขาก็เลยยังอยู่ด้วยกัน สวยไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอกนะคะ อันนี้ก็คือพ่อปลาเนาะ ยังไม่ได้เอาขึ้นเช่นเดียวกัน พอไว้2คอก พอไว้สังเกตพฤติกรรม ก็เขาก็อยู่ด้วยกันได้ดี ถ้าป้าว่างเมื่อไหร่ก็จะจับรวมคอกแล้วล่ะ อ้าว แบตหมดซะอย่างนั้น อันนี้ก็คือป้าเตรียมน้ำนะคะ น้ำบ่อเฉยๆเลยนี่แหละ ลองดู เตรียมใส่ลงไป เพื่อที่จะเอาปลาในรองกลม2รองนั้นนะคะ มาปล่อย น้ำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ ปิดดีกว่า ก็สูงประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ มีลูกไรเหลือ เสียดาย ปล่อยลงไปในนี้เลย แล้วเดี๋ยวคืนนี้ค่ะ เราจะเอา2รองกลมนั้นมาปล่อยเนาะ เก็บพ่อเขาขึ้นให้พ่อเขาได้พักสักที แล้วก็จะเอามาปล่อยในนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นรองปูนเนาะ 2x2 จะย้ายลูกแล้วนะคะ เอาพ่อแม่ขึ้นก่อน อ่ะ แม่ขึ้นนานแล้ว เอาพ่อขึ้นก่อน โห แทบจะมองไม่เห็นเลย ป้าจะช้อนได้ไหมเนี่ย ได้ละ มีขี้โกงนิดหน่อยแต่ก็เอาเถอะ นี่นะคะ คือพ่อของเขาตัวแรกที่เอาขึ้นมา ตัวนี้ดื้อมาก ไม่ยอมเข้าสวิงป้าตุ้ยสักที เดี๋ยวต้องขอเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพอเอาพ่อขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มย้ายลูกกันแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค ในที่สุด น้องที่แสนดื้อ ก็มาอยู่ในสวิงเรียบร้อยนะคะ เป็นไงล่ะ เคยอยู่ที่กว้างๆ แล้วมาอยู่ที่แคบ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เนาะ ก็จะมีช้อน มีสวิงนะคะ แล้วก็มีสวิงอันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็มีที่รองรับน้ำแบบนี้เนาะ ก็คือจะปล่อยโดยการดึงท่อเลยนะคะ อาจจะดู hardcore หน่อย แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้ มันก็จะเหมือนกับไม่กระแทกตัวปลาเนาะ เดี๋ยวลองดู แล้วเดี๋ยวป้าจะนับให้ดูนะคะว่าใน1คอกเนี่ยเราจะได้ลูกประมาณกี่ตัวค่ะ วันนี้ป้าจะ เอาออก2คอกเนาะ นี่คอกหนึ่ง แล้วก็ ลองนี้อีกคอกหนึ่ง นี่ลองนี้ลองนี้ลองนี้ 2คอกนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน น้ำก็จะออกแบบนี้นะคะ อันแรกเนี่ยเราก็จะกองเป็นขยะก่อนด้วยนะคะ ปลาออกมาแล้วไม่ทันไรเลย ปรากฏว่าอันเนี้ยไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าปลาตัวเล็กอะ แล้วมันก็เลยติดอยู่ที่ตาข่ายนี่เนาะ ป้าก็เลยเอาอันนี้ออกเนาะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ปลาเขาลงมาพร้อมกับน้ำ ก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับไม่รุนแรงกับเขามาก จะมีปลาไม่ยอมลงบ้างไหมเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาไม่ลงรูนะคะ ก็อาจจะต้องมีการแบบว่าเอาน้ำไล่ๆกันหน่อย ก็นี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรรุนแรงอย่างที่คิดเนาะ บางทีเรามีความรู้สึกว่า อุ้ยมันดูรุนแรงจังก็ไม่นะคะ เห็นไหม นี่ ได้มาแล้วนะคะ ปลากัดคอกแรกของเรา มานับกันเลยดีกว่า 5 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48
9 50 55 56 56 บวก4 60 63 64 65 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 76 บวก4เป็น80 83 84 85 86 87 88
ก็ได้ 88 ตัว คอกนี้ได้ 88 ตัวนะคะ 89 ตัวค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคอกที่2นะคะ เหมือนจะหมดแล้วเนาะ อ๋อ เหลืออีกตัวหนึ่ง ลงไปแล้วในที่สุด มาค่ะ เรามาเริ่มนับกันเนาะ
4 5 6 7 8 9 10 11 11บวก6 17ตัวนี้ไม่ค่อยดี 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 57บวก5ตัวเป็นเท่าไหร่เป็น62 63 64 65 66 67 68 69 70 71
72 ตัวเองค่ะเพื่อนๆ บ่อนี้คอกนี้เนาะ 72 ตัว เมื่อกี้ 89 เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เรามาดูกันว่ารอดไหมบ่อนี้เนาะ อันนี้ป้าจะใส่ยาเหลืองให้เขาหน่อยเนาะ ไม่น่ามีปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าจะมีปัญหาก็น่าจะเป็นเพราะว่าอาหารเยอะไปหน่อย ป้าเห็นว่ามีอาหารคงเหลือเยอะเลย เพิ่งจะให้เขากินอาหารเป็นครั้งแรกด้วย ลองดู ก็จะใส่เกลือประมาณนี้เนาะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ก็ป้าตุ้ยมาสำรวจปลาเนาะ ในที่สุดแล้วป้าตุ้ยไม่ได้ปิดออกซิเจนนะคะ เอาไว้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพิ่มออกให้เขาหน่อยกันเหนียว แล้วก็ ปลาก็ยังดูแข็งแรงดีนะคะ ก็ปกติดีค่ะ บ่ออาจจะกว้างไปสักหน่อยเนาะ 2x2 ในขณะที่ปลามีอยู่ไม่ถึง200ตัว หลวมๆหวังว่าจะโตเร็วแล้วก็ไม่ตายง่ายอะนะคะ ถ้าแคบๆก็น้ำก็อาจจะเสียง่ายหน่อย เพื่อนๆคะ อย่าพลาดคลิปต่อไปนะคะ ป้าตุ้ยจะพาไปจับปลาค่ะ เป็นปลากัดผู้รอดชีวิตนะคะ ป้าตุ้ยลืมเขาไปเลย แล้วก็ไม่ได้ให้อาหารเขาเลยนะคะ ครึ่งค่อนปีเลยนะ ไม่ทราบว่าเขาอยู่ได้อย่างไรค่ะ จะได้กี่ตัวสวยไหมเยอะไหม รอตามชมพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ป้าตุ้ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆดูสิ
ไม่ได้พูดเป็นเล่นมันไกลมากจริงๆนะ